พี่บอยดูพระผมเปล่า
เฮ้ยเก้าหมื่น ฮะ
จะดูพระผมเปล่า
อะไรนะ
ดูพระผมไหม
ดูพระผมไหมแปลว่าอะไร
อันนี้เขาจะดูพระกันเนี่ยเหรอพี่ดูพระเนี่ยเหรอ
ครับแล้วทำไมฮะ
ดูพระผมหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็ก็ผมใช่พี่
เออก็วางไว้สิเออวางใส่ถาด เอาเอาถาดให้พี่ก่อนเนี่ยมีถาดเปล่า
ขอถาดหน่อย
แล้วที่แซงคิวหรือเปล่า
พี่ผมขอก่อนเลย
อ่า โอเคไม่เป็นไรแต่ทำไมไม่มีถาดอ่ะหมายถึงไงพี่พี่มาทำอะไร
ขอถาดหน่อย
อะไรนะ
ขอถาด
ไม่ใช่พี่แซงคิวหรือเปล่า
ผมขอคิวเขาแล้วไงเมื่อกี้ผมแซงตรงไหน พี่ขอคิวหน่อยได้ไหม
เอางั้นผมไม่ดูผมไม่ดูพี่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าทำไมวะ ทำไมอ่ะเป็นไร
พี่ใจเย็นหน่อย
เป็นอะไรครับคุณเป็นอะไร เป็นอะไรคุณเป็นอะไร
อาจารย์เสือเขาเป็นครูผมแล้วพี่นู่นนี่นั่นไปกระทบอะไรเขาหรือเปล่า
อาจารย์เสือคืออะไร
อาจารย์เสือเขียนเทวดานามสกุลเจ้าสัวพาณิชย์เหมือนกันนะพี่ไปกระทบอะไรเขาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ
อาจารย์เสือคืออะไรผมยังไม่รู้จักเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปพี่ไปดูแล้วกัน
คือลักษณะของคนเมื่อกี้เขามา เขาบอกอะไรอาจารย์เข็มเทวดา
อาจารย์เสือเทวดา
อา อาจารย์เสือเข็มเทวดาผมไม่รู้แล้วคืออะไรฮะ เขาบอกผมไม่ลบหลู่
เอาเราไม่เคยพูดเลย
กูยังไม่รู้จักเลยอาจารย์เข็มเทวดาอะไรอ่ะ ผมอาจารย์เสือ น่าจะเป็นอาจารย์ศักดิ์มั่งถ้าอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้เรื่องหรอกผมพูดตรงผมไม่รู้จักฮะ เขาไม่ได้สักฮะ แล้วเขาบอกผมไม่ลบหลู่ผมจะไปลบหลู่ได้ยังผมไม่รู้จักเลย อีกอย่างหนึ่งความเชื่อความความเชื่อมันเรื่องการสักเราเราไปลบหลู่กันไม่ได้มันเป็นความเชื่อของแต่ละคน ไอเราไม่มีความรู้เราจะไปลบหลู่คนอื่นผมผมไม่ทำอยู่แล้ว นะครับแล้วเมื่อกี้น่าจะเมาแบบน่าจะเมายาแหละดูแล้ว